อุ้ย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 แม่คัน น้ำไม่อาบทาแต่แป้งนะคะ แม่อาบเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าลูกยังไม่อาบนั่งนั่นแล้ว
นอนลง นอนลงนอนลงก่อน
นอนนั่น
นอนลง
นอนปะ
นอนลงเออ
โอ้โห เก่งเก่งเก่ง
สูงสูงเอ
อ่า
เป่ากับบ่เป็นหืม
อ
สวัสดีค่ะ
ตักตักตัก
เป่าบ่เป็นแล้วลืมเบิดแล้ววิชานั่น
ตัก สูง
สูงสูง
เบาเออถอยถอยถอย
แกล้งไม่เย็นแล้ววิ่ง
ถอย แกล้งแล้วแกล้งแล้ว
แกล้งไม่เย็นแล้ว
แหมอย่ากัด
เอาเป้าเป้า
ทำไงเขาทำไง
มาพรมน้ำมนต์ให้ตาเศร้าเถอะเนาะ
กินน้ำก่อนกินน้ำ กินพืชหางยกปั๊บ
เอาเป้า
กินน้ำ
อย่าให้มันลุยเด้อนี่กะละมังนี่ใส่
โอ้เป็นจาแล้ว
โอ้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 
คอแตก
โอ้ ไปอาบน้ำนะแม่เร็วไป
กินน้ำก่อน
ไปอาบน้ำกับแม่เร็ว
ถอยปะอย่ากัดนี่
พี่ตั้งไปเร็ว
ถอยไป ไปอาบน้ำไป ไปอาบน้ำลูก ถอยถอยถอย
เอ้าฟาดไว้ปุ่น
ถอยละถอยละไปละไปละไปละเล่นน้ำนะแม่ดีกว่าอาบน้ำครับผม อย่าไปเล่นขี้ตมนะ <laughs> ดูดูมี ระวังเด้อพ่ออ้วนระวังเด้อเฮ้ยอย่ามาหามผมอู้ดูดูสนุกครับสนุก ขี้ตมติดเต็มพ่ออ้วนแล้ว
ไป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 
แม่มาแล้วเด้อมิงเด้อ
มามามาเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็วหนีหนีแล้วหนีสร้างหน่อยแล้ว หนีสร้างหน่อยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ครับแม่แม่ถามผมนะแม่ โอ้ยเนาะ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
นี่ช้างน้อย ช้างน้อย ไปละเด้อไปละเด้อไปละเด้อไปละไปละเบา เสียงใครอยู่ข้างบนฮึเสียงใครอยู่ข้างบน ทำอะไร จะอาบน้ำ
เอาได้
มิ่งจอมป่วน มิ่งจอมป่วนครับผม จะเปิดร้านแล้วครับผมจะเปิดร้านแล้วครับ
ลงอีกลงอีกเออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เอาเย็บ
มัดคนทำบุญมัดคน
เอาถูถูถูเอา
เฮ้ยกินกิน
งานกวน
ทับพี่ทับพี่ทับ <laughs>
ตักเบากันตัก เบาเบาตักตักตักเบากันเบาสูงโอ้ตักเบาดิเฮ้เฮ้ เฮ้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  ใจเย็นใจเย็นจะเปิดร้านแล้วครับ
เดินสำรวจร้านก่อนนะคะ เรียบร้อยดีหรือยัง เรียบร้อยดีหรือยังครับ
เอาตักดิตักเบา ตัก ตัก เบาเดี๋ยวตักไว้ตักไว้ตัก เออ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ่ตักแล้วบ่ตักแล้ว
ไปเร็วไป
มาสำรวจกันพ่ออ้วน
เว้ยพวกอีเรื่องพี่
พ่ออ้วนติดดีป่ะนี่
คือบอกคือบอกตรวจงานตรวจงาน
<laughs> ตรวจงานกัน
ผ่านบ่
ดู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 
เฮ้
อ้า
ย
ขาดขาดขาด
ตรวจงาน ตรวจงาน
โอ้คุณแม่กับคุณน่ะ สร้างเลี้ยงเราวันนี้
ไปแล้ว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 
คุณแม่จะเป็นช้างแดงนะคะดูคุณแม่จะเป็นช้างแดงแล้ว
ไปเดี๋ยวบุญ กวนงาน กวนกวนไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
มาเรียน
ไปแล้วไปกันแล้วไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ กวนกวนกวน
เดิน เดินสำรวจก่อน เดินสำรวจก่อนพี่ทับครับพี่ทับ เล่นเล่นกับพี่ทับกันนะ
กวน ยังกวนยังเดียว
เอาแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
มาเถอะมาเถอะ
ตรวจอย่างเดียวดิ
เดินตรวจงานนะคะ
เออ
เรียบร้อยยังพ่อ <laughs> ผมจะเป่า
เอา เออเออเออ เออไปแล้วไปแล้ว
มันเดี๋ยวเสือกนั่นเก้าอี้นี่ไหม
เอาเอา
สิมาเป็นช้างแดงกับแม่ดอมิง
แมน อ่ะโอ้ยเล่นยังกี่ดินดิ คุณ เอา
น้ำไม่อาบนะคะ น้ำไม่อาบทาแต่แป้ง
เอาพากันถูเข้าไปเอาเอา
คัน
เอา
น้ำไม่อาบทาแต่แป้งนะคะแม่อาบเมื่อกี้นะคะแต่ว่าลูกยังไม่อาบเลยนะคะมาทาแป้งแล้ว
เอาเอา เล่นแบบ ดินแดงเบิด เอา
ลบแม่นะมิ่งลบแม่แม่สิขั้นแม่สิถู
เอา ถูคนละฟัง ถูคนละฟังไป ปวด เสียมันเสียมัน เดี๋ยว ไอ้เปิ้ลว่าผูกลังนี่ห้องกันเบิดมือ พวกกัน เปิ้ลผูกนี่ที่พ่อผูกหันพอดี เอาเอา เอา เดี๋ยวไปนี่สร้างน้อยนี่ ไปอีกแล้วทวด
ไปตรวจงานอีกแล้ว เอ้าแม่นหยัง เอ้า
เอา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  เอา คุณ ทางดีๆนี่ว่าไปเดี๋ยวไปนี่แง่ที่ทับด่าก็เดี๋ยวมาทับหัวขี่แตกก็ได้เมีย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 ขึ้นไปดู โตยังท่านนั่น
วิ่งจะเข้าหวังเก้า
นี่ โอ้
<laughs> แม่บอกเอาเข้าที่เดิมเลยถ้าจะดื้อขนาดนี้นะคะ
จับเขาบังเก้าบ่
ใช่
คุณคุณ เอาดันด่ากันแล้วบัดนี้เอา
<laughs> เออเอา
เอา
คุณแม่บอกถ้าจะดื้อขนาดนี้ยัดเขาไอเอาเข้าที่เดิมเลย เอาเข้าที่เดิมเลยใช่ไหมวิ่ง หืม เปิ้น
เอาสูงสูง
ทาแป้งครับน้ำไม่อาบทาแป้งเอ้ย ปุ้นน่ะ อ่ะนอนนอนแล้วนอนนอนแล้ว
นอนไปแล้วน่ะ
นอนแล้วนอนนอนลงนอนลงนอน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 
นอนลงนอนลงนอนลง
นอนแล้วนอนนอน
นอนลง ปึ๊บ
อ่ะสั่งได้ไหมนี่ไม่มีนมเม็ดไม่มีอะไรเลยนี่
เออเอานอน เอานอนลง
อ่ะนอนแล้วสั่ง
นอนลงดิ
สั่งนอนแล้ว
เอาลง นอนลงนอนลงก่อน
นอนนอน
นอนลง
นอนบ่
นอนลงเออ
โอ้โห เก่งเก่งเก่งเออ
เพื่อน
เก่งครับเก่งผมเก่งครับผมเก่งครับผม
ตัวบางอย่างไงนอนลงตัวใหญ่นอนลงนี่ บึ้งวะ
โอ้เอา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 ของของ
เอาเอาเอาของเรานี่เป็นยังไงล่ะบัดนี้
ของโซแล้วมาที่นี่เอาเฮ้ยออกยังไงเอ้
เอ้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้ว
ย ช้างแดงเต็มตัวเลยครับนี่
เกือบไปแล้วเจ้าอ่ะ
เป็นช้างแอฟริกาใต้ใช่ไหมนี่มิ่ง
เออจางแดงเนาะ เอา ที่ถือเจเขาขักว่ะ เมาน้อย นี่แหละครับ
ดูเหมือนว่าจะมีความสุขมากเลยเนาะมิ่งเนาะ
อาบน้ำแล้วก็มาหลิงตุ่มมันสี
น้ำยังไม่อาบ มิ่งยังไม่อาบน้ำเลย
เอา
อาบแต่แม่ เฮ้ย
คุณนะ
อาบแต่งตัวหล่อๆหน่อยสิพ่อเปา พาไปอาบน้ำเด้อแล้วก็แต่งชุดหล่อๆหน่อยสักวันหนึ่ง
ไปอาบน้ำมั้ยเนาะ
ใช่แต่งตัวหล่อๆเลยได้ครับผมได้ครับมิ่งบอก ปิ้ว
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ